ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ฝนกำลังตกรำไรรำไรอยู่นะครับซึ่ง ก็มี ชาวบ้านนะครับซึ่งมาเก็บเห็ดนะครับบางท่านก็มาตั้งแต่เช้านะครับบางท่านก็กลับไปแล้วบางท่านก็ส่วนหนึ่งก็เพิ่งมานะครับวันนี้ มีโอกาสนำ คลิปดีๆวิถีบ้านๆมาให้ แฟนเพจศูนย์ข่าวของเราได้รับชม นะฮะว่าการมาให้เห็ดในภูเขาในป่าแห่งนี้ เขาได้มา เยอะขนาดไหนนะครับ จากการ มองไกลๆน่าจะได้เยอะนะครับ สวัสดีครับขอดูนิดนึงนะครับขอดูว่าได้เห็ดเยอะไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่บ่ อันนี้เอาไปขายหรือว่าเอาไปกิน
เอาไปกินค่ะ
อ๋อพอได้อยู่ หาถึงชั่วโมงไหมครับนี่ มามาแต่จังหวัดใดนี่ อยู่หรืออยู่แถวนี้
มาจากหนองกี่ค่ะ
น้องกี โอ้ยพี่น้องน้องกีมาเป็นเกือบร้อยโลนะครับนี่ มาไกลมากนะครับคุณยายได้เยอะไหม พอได้พอได้
ได้ ได้ไปตูนก็เจอแล้ว
อ๋อนะครับ อันนี้เป็นวิถีก็ มาดูวิถีของคนที่นี่ นะครับคนกำลัง มาก็มีนะครับแสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับมี เห็ด ซึ่งเป็นอาหาร ประจำท้องถิ่นเป็นอาหาร ตามฤดูนะครับที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เป็นยังไงได้ไหม
ได้ห้ากิโล
โอ้
เดิน
เดินห้ากิโล ไหน
ไม่ได้หรอกซื้อดอก
ได้เยอะวะเนี่ย พอได้ปะ อ๋อได้เห็ด เขาเอิ้นเห็ดยังไง อันนี้
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้ครับเห็ดตะไคร้มันมีทั้ง กำลังตูมๆก็มีครับ
ไข่ อันนี้
อ่า
อันนี้เห็ดที่อิงลาบเมื่อคืนนะ
เห็ดอะไรนะ
เห็ดผึ้งขม
อ๋อเห็ดนี่เขาเอาไปทำอะไรเขาลาบกินนะ
ที่ลาบเมื่อคืนน่ะ
อ๋อ เอาต้องต้องเอาไปต้มก่อนใช่ไหมนี่
เอาไปต้มก่อน
ให้ให้ให้น้ำ
ให้น้ำขมมันออก
น้ำขมนะ ก็ได้ประมาณหนึ่งครับก็พอพอได้ได้กินครับก็เป็นวิถีชุมชนของคนแถวแถวระแวกภูเขานะครับ อันนี้มาจากไหนครับนี่
ดอนแขวนครับ
อ๋อจากดอนแขวนเสริงสาง อ่ะดอนแขวนเดินเสริงสางของเราเอง
อันนู้นอาจจะคนบุรีรัมย์ครับ
อ่ะทางนี้ขอดูหน่อยมาจากไหนครับนี่
มาไกลครับ
โอ้หมานอยู่ นะครับพอได้ครับพอได้นี่ครับ นะ เดินทางมาจากตลาดดอนแขวนนะครับร้อยร้อยโลนะครับน่าจะร้อยกว่าโล ครับ มาจากคน ห้าคนอ๋อมาห้าคนนี่ มาจากตลาดดอนแขวนมาไกลมากนะครับนี่ทีมนี้ นะ ได้ปะครับทั้งพุ่น <laughs> ถามพี่น้องนะครับพอดี ชุมชน ไม่ว่าจะชุมชนละแวกนี้ก็หรือว่าชุมชน ที่อยู่ห่างไกล นะครับผมเองก็เดินทางมาเป็นร้อยโลครับ นะถ้าไม่มีใจจริงๆมาไม่ถึงนะครับนี่ เดินทางมาเป็นร้อยโลเลย ได้ยินเสียงทีมงานเรียกแว่วๆน่าจะมีอะไรดีอยู่ทางนู้นนะครับ เราต้องรีบไปดู ตอนนี้เดินจน เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วครับ ว้าว สีแดง นี่ เตรียมโบล อ๋อเวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นจุดของเขานะ นี่ก็เยอะครับจุดนี้เยอะมาก โอ้นู่น ทางนู้นไหนเมื่อกี้มองโอ้นี่มีเยอะอยู่ครับมีเยอะอยู่โอ้ โอเคโอเคเก็บเลยหิมะเรา อ่า โชคดีมันก็ต้องเป็นของเราบ้าง นะครับ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะครับที่ให้ลูกหลาน พอได้บ้าง นะครับถึงจะเป็นเห็ดรู เห็ดด่างแต่ก็กินได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยติด โอ้ยติดน้ำอีก นี่ นะครับ บางบางบางดอกก็ยังขึ้นไม่ได้นะ นี่ เตอร์ได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะครับทางนู้นว่าไง เขาก็จะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวลองหาดู ได้หลายป่ะนี่
ได้ทำนี้ละ
โอ้อะ
นั่นนั่น
ได้ไหม
บ่ได้ดอกเบี้ย
พอได้อยู่เนาะพอได้กินอยู่ อันนี้กลับเลยป่ะครับ
กลับเลยกลับเลย ไปบ้านไปรถแขน
<laughs> ไม่ได้กลับเลย <laughs> ยายบอกบอกว่าไม่ได้กลับเลยนะครับ
เราล่องดัก
โอเค นะครับเดินมาถึงก็เจอเลยครับทั้งทั้งที่มีพี่น้องเดินเยอะมาก อันนี้มันอาศัยอยู่ที่ว่าดวงเหมือนกันนะครับ อ่ะเก็บเลยเสียยอดตรงนี้ พาเป็นไกด์เก็บเห็ด รอบที่สองนะครับครั้งที่แล้วเราไปที่ เขาตลิ่งชัน มาที่นี่มี พี่น้องชาวบ้านมามาเก็บเยอะมากครับรถจอดอยู่ข้างทาง เต็มไปหมดนะครับ ในข้างหน้าระหว่างที่เราเดินไปก็ มีพี่น้องกำลัง เก็บเห็ดอยู่รอบทิศทางเลย ก็ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ แต่ไม่มีเสียครับมีแต่ได้วันนี้ ทราบข่าวมาว่าเห็ดที่นี่เยอะมาก นะ ทุกคนก็มุ่งหน้ามา เพื่อที่จะหาของป่า เห็ดเป็น อาหารตามฤดูนะครับ ก็จะขึ้นตามซอกหิน ลงจากรถเมื่อสักครู่มาถึงก็เราได้เลยหนึ่งดอกแสดงว่า งานนี้เราเราน่าจะหมานอยู่ โอ้โขดหินเยอะมาก ได้ยินเสียงทีมงานเรียกแว่วๆน่าจะมีอะไรดีอยู่ทางนู้นนะครับ เราต้องรีบไปดู ตอนนี้เดินจน เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับ ว้าว สีแดง นี่ เตรียมโบล อ๋อเวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็น อ่า เขาจะเป็นจุดของเขานะ นี่ก็เยอะครับจุดนี้เยอะมาก โอ้ ทางนู้นไหนเมื่อกี้มองโอ้นี่มีเยอะอยู่ครับมีเยอะอยู่โอ้ โอเคโอเคเก็บเลยหิมะเรา อ่า โชคดีมันก็ต้องเป็นของเราบ้าง นะครับ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะครับที่ให้ลูกหลาน พอได้บ้าง นะครับถึงจะเป็นเห็ดรู เห็ดด่างแต่ก็กินได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด โอ้ยติดน้ำอีก นี่ นะครับ บางบางบางดอกก็ยังขึ้นไม่ได้นะ นี่ เตยได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะครับทางนู้นว่าไง เขาก็จะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวลองหาดู สำหรับเส้นทางการหาเห็ด ในวันนี้นะครับ ถือว่า ไม่ไม่ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่เนื่องจากว่า มีชาวบ้าน มาหาเห็ดเยอะมากนะครับบางท่านก็ มานอน นะครับมานอนพัก ค้างคืนค้างแรมอยู่ที่นี่เลยนะครับ เราย้ายจาก วังน้ำเขียว นะครับเขาวังน้ำเขียวมาที่ ตรงนี้ เขาตลิ่งชันเมื่อเราเราเคยมาหาเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับซึ่งลงไปในคลิปที่แล้ว ให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยหลังจากที่ไปวังน้ำเขียวแล้ว ไม่มีเห็ด มีแต่น้อยนะครับแล้วก็คนเยอะ เราก็เลยลอง มาดูทางที่ เขาตลิ่งชันที่เราเคยหา ครับก็ ตอนนี้เท่าที่เดินมาก็ยังยังไม่เจออะไรมากมายครับ เมื่อสักครู่ผมได้เห็ด ตะไคร่เนี่ยครับ เรียบลูก เม็ดสองเม็ด แค่นั้นเอง ตอนนี้ทีมงานเรากำลังกระจาย นะครับกระจายกันออกไปหาเพื่อ อย่างน้อยให้ได้ติดไม้ติดมือ เป็นอาหารมื้อเย็น ในวันนี้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศทั่วไปนะครับข้างหลังก็จะเป็น ภูเขาที่มีก้อนหินโขดหินอยู่เยอะ แยะมากมายนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ผมกำลัง หลงป่า เนื่องจากว่า พรรคพวก ที่มาด้วยกัน <laughs> ก็โทรศัพท์หากันอยู่แต่ผมตอนนี้ผมกำลังใช้ดุลพินิจของตัวเองว่า ผมจะเดินออกจากป่านี้ยังไง ครับเดี๋ยวทดลองดูนะครับว่า ป่าเนี้ยที่ผม พาท่านผู้ชม ทุกท่านเดินเข้ามานะครับ ที่ป่า เขาตลิ่งชัน อำเภอคอนบุรีจังหวัด นครราชสีมานะครับซึ่งเป็นป่าที่ มีชาวบ้าน เข้ามาเก็บเห็ดเยอะมากนะครับ แต่วันนี้นะครับที่ที่เรามาเนี่ย หลังจากที่เดินดูสักพักหนึ่งแล้ว ปรากฏว่า ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีเนื่องจากว่า มีรอยมีร่องรอยของ พี่น้องประชาชนที่มาก่อน แล้วก็มา ตั้งจุดพัก นะครับ นอนอยู่ที่นี่เลยนะครับแล้วก็ ตื่นเก็บแต่เช้านะครับ ซึ่งเราเองก็มามาเที่ยงแล้วนะฮะก็ถือว่า ได้นิดหน่อยนะครับ บางส่วนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม นะครับที่ตามชมทางเพจ ศูนย์ข่าวหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจจังหวัดสุรินทร์ของเรา ไปดูพี่น้องที่ ส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นกำลังเดินหาเห็ด นะครับอยู่บนเขาลูกนี้นะครับ ว่าเขาได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับเมื่อสักครู่ผมเห็นไปทาง อยู่ด้านบนนะครับประมาณ ห้าหก ท่านนะครับเดี๋ยว นี้จะพาท่านผู้ชม แฟนเพจทุกท่าน ตามไปดูนะครับ
นู่นเท่านั้น
ได้บ่
คนมีถุง
เมื่อกี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม เห็ดตะไคร้บ่
แม่น
น่าเราเจอแล้วครับน่า พิกัดนี้น่าจะมานนะครับเพราะว่า มาปั๊บเจอปุ๊บนะ อันนี้เจอด้วยตัวเองนะครับนี่ ไม่ได้สร้างภาพนะครับผมเจอด้วยตัวเอง นี่ตัวนี้อีเต้ย เดี๋ยวกำลังเล็ก
ไหน
ใช่ไหม ใช่ไหม แหม มาแล้วนะฮะขอบคุณเทวดาฟ้าดินครับ ไป ลุยต่อ ตอนนี้ผมเริ่มเป็นงานแล้วนะครับเริ่มรู้จักเห็ด เริ่มเจอ เดี๋ยวต้อง โอ้ยมาเจอคุณยายหาก่อนอีกแล้ว ตาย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  คุณยายเก็บไปหมดแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวไป ดูคุณยายก่อนว่าเก็บได้หลายสำใด ได้หลายวะยาย
ไม่ได้ดอกได้เฮ็ดน้ำมันปู
<laughs> ให้เบิ้งเนี่ย อ่า โอ้โอเคพอได้ปน ตามรอยอีกแล้วครับวันนี้ ตามรอย มาทีหลัง อย่างว่าและเดิน มันไม่ได้ไม่ได้เดินกันทั่วป่าหรอก ต่างคนต่างเดินหมานไผหมานมัน เหมือนไอ้เสลิมพ้นว่าพุ่นละหมานไผหมานมัน บ่สำคัญดอกเด้อ คนงาม